สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมี สาม ข้อ สาม สิ่งที่คุณต้องสละเพื่อที่จะมีอนาคตที่ดีขึ้น ข้อที่หนึ่งก็คือ คุณต้องสละคำนิยามความสำเร็จของคนอื่น คุณเคยได้ยินไหมครับ เพื่อนคุณผู้ใหญ่ที่มาบอกคุณว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ต้องความสำเร็จต้องมีหน้าตาอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ นี่คือความสำเร็จใช่ครับ แต่คุณรู้ไหมครับ มันไม่ใช่ความสำเร็จในรูปแบบของคุณ แต่มันเป็นความสำเร็จในรูปแบบของเขาคนนั้น และเมื่อคุณทำตามเขา เมื่อคุณไปถึงจุดนั้น แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะไม่มีความสุขที่แท้จริง เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงที่คุณมีให้กับมัน ดังนั้นคุณจงนิยามความสำเร็จในรูปแบบของตัวเอง แล้วดำเนินเส้นทางชีวิตของคุณสอดคล้องและตามสิ่งสิ่งนั้นนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้อนาคตคุณดีขึ้นข้อแรก ข้อที่สองก็คือคุณต้องทำก็คือ คุณต้องสละตัวเอง ไม่ให้ตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้ว น้ำเต็มแก้วคืออะไรครับ คนที่รู้ว่าตัวเองอ่ะรู้หมดแล้ว ฉันเก่ง ฉันเจ๋ง ฉันรู้หมดแล้ว นั่นแหละครับ ที่คุณเห็น คนส่วนใหญ่ในโลกนี้นะครับ คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่พัฒนาตัวเอง คุณเคยสังเกตเห็นไหมครับ คนที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว รู้แล้ว ถ้าคุณสังเกตดีๆ เขาคนนั้นจะไม่ค่อยมีโอกาส ชีวิตจะไม่ค่อยก้าวหน้าไปไหน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนกับเหมือนกับผู้ใหญ่อะเทน้ำเท่าไหร่อะในแก้วของคุณอะแต่มันก็ล้นออกไป โอกาสเทเท่าไหร่มันก็ล้น ดังนั้นคุณจงเป็นคนที่เป็นน้ำครึ่งแก้ว คนที่รับน้ำเข้ามาเปลี่ยนน้ำเสมอ เพื่อที่ให้ทำให้น้ำในแก้วนั้นน่ะสะอาดและก็มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นข้อนี้สำคัญครับ จงเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อนาคตดีขึ้น คุณต้องทำสิ่งนี้ เป็นนักเรียนรู้พัฒนา skill ทักษะที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จตามคำนิยามในรูปแบบของคุณ โอเคนะครับ นี่คือข้อที่สองที่คุณต้องสละ และข้อที่สามคือสิ่งที่ล่อตาล่อใจ สิ่งที่เป็นความบันเทิง สิ่งที่เป็นไร้สาระ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ต้องยอมรับเลยว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยอวัยวะที่สามสิบสามเนี่ยที่มันสำคัญที่มันล่อตาล่อใจความบันเทิงที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละที่เราคุยกันเราดูเนี่ยแหละ มันดึงความสนใจเรา มันดึงเวลาชีวิตของเรา เมื่อคุณลดละเลิกพวกสิ่งที่เป็นบันเทิงในออนไลน์ หรือว่าสิ่งที่เป็นไร้สาระที่มันดึงเวลาคุณไปในแต่ละวันมันแสนสั้นจริงๆ เมื่อคุณนำเวลาว่างในแต่ละวันน่ะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อทำตามความฝันของคุณ คุณอยากเป็นอะไร คุณอยากทำอะไร ดำเนินตามเส้นทางนั้น แล้วอีกไม่นานนะครับ ความฝันของคุณ คุณจะก้าวเข้าใกล้มันเรื่อยๆ เพราะคุณเดินไปหามัน และท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณอยากให้อนาคตของคุณดีขึ้น คุณจงสละเวลานะครับ ในชีวิตของคุณนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ส่งผลต่ออนาคตของคุณ สิ่งที่มันส่งผลต่อคำนิยามความสำเร็จในรูปแบบของตัวของคุณเองนั้น แล้วจงเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นน้ำที่เป็นครึ่งแก้ว ที่เปลี่ยนน้ำใหม่ใส่เข้ามาในเสมอ แล้วทำให้น้ำตัวเองสะอาดขึ้นสะอาดขึ้น แล้วตัดสิ่งที่มันเป็น entertainment ที่มันเป็นความบันเทิงที่มันสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่มันล่อตาล่อใจของเราออกไป แล้วดำเนินก้าวต่อไปพัฒนาเรียนรู้ และฝึกฝนทักษะนั้นไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบของตัวคุณเอง แล้วครับท้ายสุดนี้ผมมีคำคมหนึ่งคำคมที่ผมชอบมากๆคือ ถ้าคุณต้องการได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน อย่างตอนนี้นะครับ ที่ผมต้องการออกกำลังกาย ผมก็ต้องสละเหงื่อออก เพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณต้องการได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ คุณก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน อยู่กับผมไผ่ไซโค สวัสดีครับ ไป